คุณพ่อคุณแม่ที่ส่งลูกเรียนเปียโน เคยไหมคะที่กลับบ้านไปลูกบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงดี มาฟังทางนี้ค่ะ วันนี้ครูขลุ่ยมีเทคนิคง่ายๆ ที่จะกลับไปช่วยลูกซ้อมที่บ้านได้ค่ะ เทคนิคนั้นก็คือการหัดเล่นเปียโนไปกับลูกๆนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายๆ คนมักมาบอกว่าคุณแม่ไม่เป็นดนตรีเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ มาหัดไปกับครูขลุ่ยกันค่ะ การที่ลูกๆได้เห็นคุณพ่อคุณแม่หัดเล่นเปียโน จะเป็นแรงจูงใจอย่างมากที่เขาจะอยากมาซ้อมด้วยค่ะ เด็กๆวัยก่อน 6 ขวบหรือชั้นอนุบาลยังไม่สามารถซ้อมได้ด้วยตัวเอง คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องช่วยซึ่งเหมือนเป็นคุณครูดนตรีที่บ้านอีกคนเลยนะคะ ตั้งแต่การเริ่มต้นชวนมานั่งที่เครื่องดนตรี และเริ่มเล่นให้ลูกๆฟังก่อน เรามาทำให้ดนตรีเป็นอีกภาษาเหมือนเป็นภาษาแม่ ที่พูดให้ลูกๆฟังทุกวันซึมซับไปทุกๆวัน การมาเรียนมาเจอครูแค่สัปดาห์ละ1ครั้ง ครั้งละ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงไม่พอค่ะ ถือว่าน้อยมากๆ ขอให้คุณพ่อคุณแม่จัดเวลาพาลูกซ้อมที่บ้านทุกวัน เริ่มจากวันละนิดละหน่อย เพื่อให้หูเขาได้ฟังบ่อยๆ กล้ามเนื้อนิ้วมือได้ขยับอย่างสม่ำเสมอ เด็กๆจะได้ยิ่งมีพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อน้องๆเริ่มโตขึ้นเล่นเก่งขึ้นแล้ว เขาก็จะสามารถซ้อมได้ด้วยตัวเอง โดยขอให้ช่วยฟังเมื่อเขาเล่นอยู่ พร้อมกับให้คำชมเชย และให้กำลังใจหากน้องยังทำไม่ได้นะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาหัดเล่นเปียโนกันต่อ ว่าแต่ใครยังไม่ได้ดู EP 1 ขอให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะคะ ครั้งนี้ EP 2 แล้วเรามาเล่นเพลงใหม่กัน ให้เข้าใจอย่างง่ายๆเลยนะคะ โน้ตบนคีย์เปียโนมีทั้งหมด 7 ตัว นี่เรียงกันแบบนี้นะคะ ก็คือตัวโด เร มี ฟา โซ ลา ที แล้วก็จะกลับมาที่ตัวโดใหม่ค่ะ เรียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเล่นกันไป 5 ตัวแล้วนะคะ ก็คือถึงตัวซอวันนี้เราจะเพิ่มเพื่อนตัวลาเข้ามาค่ะ โด เร มี ฟา โซ ตัวลาก็คือตัวนี้นั่นเอง ถัดไป 1 ตัวนะคะ ตัวลานี้จะเข้ามาในเพลง Twinkle Twinkle Little Star เพลงนี้นะคะมี 3 บรรทัดค่ะ 1 2 3 เราจะเห็นว่าบรรทัดที่ 1 และบรรทัดที่ 3 นี่โน้ตเหมือนกันเป๊ะเลย คุณครูจะขอบอกว่ามันคือท่อน A ท่อน B แล้วก็กลับมาท่อน A อีกครั้งหนึ่งนะคะ พวกเรามาอ่านโน้ตและร้องไปพร้อมๆกันค่ะ โด โด โซ โซ ลา ลา โซ ฟาฟามีมีเรเรโด ท่อน B โซโซฟาฟามีมีเรเล่นเหมือนเดิมเลยโซโซฟาฟามีมีเรกลับมาท่อน A ครั้งหนึ่ง โดโดโซโซลาลาโซ ฟาฟามีมีเรเรโด โดโดโซโซลาลาโซ ฟาฟามีมีเรเรโด โซโซฟาฟามีมีเร โซโซฟาฟามีมีเร โดโดโซโซ ลาลาโซ ฟาฟามีมีเรเรโด ทาเตรียมตัวไป โด โดโซ โซน้องทาร้องไปด้วย
ลา โซ ฟาฟามีมีเร เรโด
เยี่ยมมากต่อเลย
โซโซฟาฟามีมีเร โซโซฟาฟามีมีเร โดโซโซ ลาลาโซ ฟาฟามีมีเรเรโด
เยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำนองเพลง Twinkle นี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆในการเรียนดนตรีเลยนะคะ ขอให้ร้องโน้ตและเล่นกันให้แม่นยำเลยค่ะ ขอเพิ่มอีกหนึ่งเพลงค่ะ ใกล้คริสต์มาสแล้วพวกเรามาเล่นเพลง Jingle Bells กัน
มี
ขอให้คุณพ่อคุณแม่ลองอ่านโน้ตแล้วเล่นดูนะคะ
มี มี มีมีมี มีโซโดเรมี มีมีมี มีมีมี มีโซโดเรมี ฟาฟาฟามีมีมี เรเรเรมีเร โซ มีมีมี มีมีมี มีโซโดเรมี ฟาฟาฟา มีมีมีโซโซฟาเรโด
W
Jingle Bell นะคะ พร้อมแล้วนะคะ วางมือเลยค่ะ พร้อมไหนตัวโดไหนนะกดก่อนหาก่อนโด เรอยู่ไหน เร แล้วมีล่ะคะ มีแล้วก็ตัวฟาแล้วตัวโซโอเค พร้อมนะ Jingle Bell นะคะ มีมีมีหนึ่งสองสามน้องทานลองไปด้วยไป มีมีมีอ่ะมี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 ซอโดเรมี มีซออยู่ไหน ซอแล้วก็โด เร มี ตัวฟามานะไป ฟาฟาฟามีมีมีมามีมีมีเลเลเลเรเรเร มี เรแล้วก็โซกลับมามีมีมีไปเลยมีมีมีอ้าวมีมีมีซอดูนะไป มีมีโซแล้วโด เรมี ฟานะจ๊ะ ฟาฟาฟา มีมีมีซอซอฟาเรโด ซอซอ ฟาข้ามมาตัวเลจบ โด โอเคค่ะขอบคุณค่ะหน่อยค่ะขอบคุณค่ะทางนู้นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซ้อมร้องซ้อมเล่นบ่อยๆให้คล่องเลยนะคะ จะได้ไว้เล่นฉลองต้อนรับคริสต์มาสและปีใหม่กันค่ะ
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way อ่ะ Oh what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
กดปิดเลย
บ๊ายบาย
ขอให้คุณพ่อคุณแม่เล่น 4 เพลงเบื้องต้นนี้ให้คล่องเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เรามาต่อมือซ้ายกันค่ะ ขอรับรองเลยนะคะว่า ถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูคลิป 2 EP นี้จบ และได้ลงมือหัดเล่น ซ้อมตามบ่อยๆ ลูกๆจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Music Colors.